โรงไฟฟ้าชีวมวลเริ่มต้นครั้งแรกในประเทศไทย เมื่อปีพุทธศักราช 2542 ผ่านไปกว่า 20 ปี เห็นได้ว่ามีการผลิตไฟฟ้าจากเชื้อเพลิงชีวมวลเพิ่มมากขึ้น ตามแผนพัฒนากำลังผลิตไฟฟ้าของประเทศไทย พุทธศักราช 2561 ถึง 2580 หรือ PDP 2018 ฉบับปรับปรุงครั้งที่ 1 ตั้งเป้าหมายกำลังผลิตไฟฟ้ารวมจากเชื้อเพลิงทุกประเภทที่ 77,211 เมกะวัตต์ ภายในปีพุทธศักราช 2580 และเป็นการผลิตไฟฟ้าจากเชื้อเพลิงชีวมวลที่ 4,694 เมกะวัตต์ คิดเป็น 6.08% ของกำลังการผลิตไฟฟ้าของประเทศ การผลิตไฟฟ้าจากพลังงานหมุนเวียน มีเป้าหมายรวม 28,004 เมกะวัตต์ ในปีพุทธศักราช 2580 มีกำลังการผลิตไฟฟ้าจากเชื้อเพลิงชีวมวลในสัดส่วน 16.76% เป็นรองเพียงการผลิตไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์ ที่มีสัดส่วน 52.68% การปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์จากการใช้พลังงานของประเทศลดลง เป็นผลจากการใช้พลังงานทดแทนเพิ่มมากขึ้น ตามนโยบายส่งเสริมพลังงานทดแทนของรัฐบาล พลังงานชีวมวลเป็นหนึ่งในพลังงานทดแทนที่ช่วยลดปริมาณการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์สู่ชั้นบรรยากาศ เพราะการใช้พลังงานชีวมวลจะปล่อยไบโอเจนิกคาร์บอนไดออกไซด์ เกิดการหมุนเวียนคาร์บอนจากชั้นบรรยากาศ ผ่านกระบวนการดูดซับของพืช โดยกระบวนการสังเคราะห์แสง เมื่อเปรียบเทียบกับเชื้อเพลิงฟอสซิล การปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์มีรอบเวลาในวัฏจักรคาร์บอนนานนับล้านปี ประเทศไทยได้แสดงเจตนารมณ์ในการปล่อยก๊าซเรือนกระจกลดลง 20-25% ในปีพุทธศักราช 2573 ตามประกาศความร่วมมือผ่านเวทีประชุมสหประชาชาติ ว่าด้วยการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ UNFCCC ครั้งที่ 21 บรรลุความตกลงที่กรุงปารีส ประเทศฝรั่งเศส เมื่อวันที่ 12 ธันวาคม พุทธศักราช 2558 ตามแผน PDP 2018 ฉบับปรับปรุงครั้งที่ 1 ในปีพุทธศักราช 2573 การผลิตไฟฟ้าของประเทศไทย จะปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ 95.47 ล้านตัน ลดลงจากแผน PDP 2018 เดิมที่ 98.74 ล้านตัน โดยปริมาณที่ลดลงมาจากการลดกำลังผลิตไฟฟ้าจากเชื้อเพลิงฟอสซิล และเพิ่มกำลังผลิตจากเชื้อเพลิงชีวมวลแทน นอกจากนี้ ภาครัฐยังได้ประโยชน์ที่ก่อให้เกิดผลดีทางเศรษฐกิจ คือลดการพึ่งพาการนำเข้าพลังงานจากต่างประเทศเพื่อใช้ผลิตไฟฟ้า กระตุ้นการลงทุนด้านพลังงาน สร้างงาน สร้างรายได้ในระดับท้องถิ่น สร้างการเรียนรู้เทคโนโลยีและการคิดค้นวิจัย และสร้างความมั่นคงด้านพลังงานให้กับชุมชน ที่สำคัญยังเกิดประโยชน์ด้านสิ่งแวดล้อม ลดการใช้เชื้อเพลิงจากฟอสซิล ลดปริมาณเศษวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตร และสร้างเศรษฐกิจหมุนเวียนให้เกิดขึ้นในประเทศ